Teacher.
ถามว่าไงต่อ
How are you?
Hi, I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you, teacher.
Sit down, please. Thank you. วันนี้น่ารักจังเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี
หัวใจ
ไหนใครจำได้บ้างว่า สามเหลี่ยมภาษาอังกฤษ
โอ้
Triangle.
ว่ายังไงนะว่ายังไง
Triangle.
Triangle โอเคเก่งมากเยี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะ
ยิบไป
สี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะ น้องพีชสี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะลูก
Square.
คนอื่นล่ะ
Square.
Square
ผู้ขาหนูขออยู่ที่เก้าอี้ได้บ่
Square โอเคเยี่ยมมากแล้วถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล่ะ
หนูขออยู่ที่เก้าอี้ได้บ่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ได้
Rectangle.
โอเคเยี่ยมมากทุกคนเก่งมาก
Rectangle.
แล้วถ้าเป็นวงกลมล่ะ
Rectangle.
ภาษาอังกฤษว่ายังไงวงกลม เออ circle ถ้าเป็นวงรีล่ะ
Oval.
Oval อุ้ยเยี่ยมเก่งมากเลย อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองยกตัวอย่างรูปที่มีรูปร่างคล้ายรูปสามเหลี่ยม อ่ะเดี๋ยวครูจะสุ่มนะ อ่ะเตย
กูไม่ได้พี่เขา
เตยอะไรที่มีรูปร่างคล้ายรูปสามเหลี่ยม
อย่างเดียว อันเดียวเดี๋ยวคู่ครับ
ใช่ใช่
ราคาบ้าน
หลังคาบ้าน โอเค ที่อยู่ในเวรโรงเรียนเราหรือว่าอยู่บ้านก็ได้ ใครนึกออก
ยาคู่ครับยาก็มี
อ่ะคนต่อไป อ่ะช่วยกันตอบ ช่วยกันตอบ ช่วยกันตอบ
นู้น
อะไรคะ อะไรสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยม
กล้วยกล้วยนั่น
กรวย อ๋อ ไอเขาเรียกว่า
ไก่อยากไปกินเรา
บอร์ ดรูปสามเหลี่ยม อะไรอีก มีอีกไหมรูปสามเหลี่ยม อะไรนะ
อาชีอยู่น้ำครัว
อ๋อโคนไอติม
แล้วก็
ได้ได้ได้
อันนั้น
อันนั้น อ๋อ มูลี่ มูลี่ ลูกปัดนะ ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือมันเป็นยังไง มีด้านเป็นยังไง
ด้านนี่เดี๋ยวครูครับกระเบื้องนี่
ด้านเท่ากันกี่ด้าน
สี่ด้าน
แล้วมีกี่มุม
สี่มุม
โอ้มีสี่มุม มีด้านสี่ด้านที่ด้านเท่ากันใช่ไหม
กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้อง
นี่เนื้อ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีอะไรบ้างที่เรารู้จัก
ไอ
กระเบื้อง กระเบื้อง ทีนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม
คอมพิว เตอร์
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล่ะ
ทีวี
ทีวี
แท็บเล็ต
ทีวี แท็บเล็ต
โทรศัพท์
กระดาน โอเคกระดาน
โทรศัพท์
โทรศัพท์ อะไรอีก
หน้าต่าง
หน้าต่าง โอเค
ประตู
โอ้เยี่ยมมาก
ประตู
แล้วถ้าเป็นวงกลมล่ะลูกวงกลม
นาฬิกาหัวเป็ดหัวเป็ดหัวเป็ด
นาฬิกา ตัวการ์ตูนหัวเป็ด อะไรอีก
แล้วก็
มะนาวมะนาว
นาฬิกา
มีคนชี้อันนี้ด้วย อันนี้ใช่ไหม
มะนาว
ใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมเขาเรียกอะไรฝาหม้อใช่ไหมฝาหม้อ
มะนาว มะนาว
มะนาว โอเค
ลูกบาส
โอ้ลูกบาส
อันนั้นอันนั้น
เยอะมากเลยใช่ไหมที่เป็นวงกลมแล้วอะไรบ้างที่มีรูปร่างเป็นวงรี
ลูกบอล ไข่
ไข่อะไรอีก
จาน
จาน
อ๋อจานโอเคอะไรอีก
เลขศูนย์
เล
เลขศูนย์เลขศูนย์
ขศูนย์เลขศูนย์ได้อ่ะโอเคเยี่ยมมาก
ยังอีกวะ
เยี่ยมมากทีนี้คุณครูถามหน่อยช่วงนี้ เรามีสถานการณ์อะไรที่แบบว่าเป็นเหตุการณ์การแพร่ระบาดที่แบบ
โควิดโควิด
โควิดโอมิครอนบ้านเราเยอะไหมเยอะไหมบ้านเรา
เยอะ
เราทำยังไงเราถึงจะป้องกันเราจากโควิดใส่แมสอะไรอีก
เจลล้าง
เจลล้างมือเจลล้างมือแล้วก็อะไรอีก
ล้างมือ
ถูสบู่ ถูสบู่ล้างมือให้สะอาดใช่ไหม ทีนี้ดังนั้นวันนี้คุณครูก็เลยจะพานักเรียนมาทำสบู่เพื่อที่เราจะได้เอาไปล้างมือให้สะอาดจะได้ป้องกันการติดเชื้อ
บ้านหนูบ้านนี้อยู่บ้าน
เออนั่นแหละโอเคพร้อมที่จะไปทำกันหรือยัง พร้อมแล้วโอเคอ่ะ ทำสบู่เสร็จแล้วมีรูปไหนบ้างที่มีรูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือ triangle น้องพีชชูมาโอเค อันไหนของแพง rectangle เออใช่
จัตุรัสดิ
อันนี้ผืนผ้าค่ะอันนี้ผืนผ้าอันนี้ใช่ไหม rectangle อาชี้เอาไข่ตูนเอามือชี้ตูนเอามือชี้ โอเคอันไหนอีกอันไหนอีก
เอาหัว
อ่ะต่อไปอันไหนเป็นวงกลมโอเคอันไหนอีกคะเป็นวงกลมรูปไหนรูปสบู่อันไหนที่เป็นวงกลม โอเค
มันไว้แต่กูเอา
แล้วก็อันนี้
อันไหนอีกโอเคครับ
เอาไทย
เอออันนี้ก็ไหนไหนเออนี่ใช่อันไหนอีกที่เป็นวงกลมอันไหนอีกที่เป็นวงกลม หมดหรือยัง
อันนี้
วงกลมนะวงกลม วงกลมใช่นั้นอ่ะต่อไปอันนี้ก็เอาหยิบขึ้นมา โอเค อันนี้
สบู่คือกัน
อันนี้
ค่ะนี่
เป็นวงรีโอเค
สามเหลี่ยมอย่างว่าคุณหน่อยนะ
ต่อไปยัง
<laughs>